เอาละครับ วันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับโทริโกะทีวี วันนี้ผมก็จะมารีวิว Minecraft 0.17.0.1 มีเทคเจอร์แพ็คในตัวเกมมาให้นะฮะ แล้วเราก็จะเข้าไปดูกันเลย เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ในใต้คลิปไว้ให้นะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับผมนะครับ แล้วก็รอมันนะฮะ รอ รอ รอนะครับ ภาคนี้มันก็สนุกอยู่แต่ว่ามันก็แหลกนะ แหลกบางช่วง ถ้าไอ้ตรงที่มันเป็นเนี่ย ที่ FPS เนี่ย ถ้ามันประมาณ 30 ขึ้นเนี่ย มันก็จะเล่นไม่ค่อยกระตุกนะฮะ แต่ถ้า 50 นี่ก็ลื่นนะฮะ แต่ถ้าประมาณ 20 ลงนี่ ค่อนข้างจะกระตุกแล้วก็แหลกด้วยนะฮะ แล้วก็รอไปนะ ผมว่าเทคเจอร์แพ็คอันนี้ก็สวยดี ถ้าผมจะเล่นเอาชีวิตรอดนะ ผมก็จะใช้เทคเจอร์แพ็คนี่แหละเล่น ถ้ายังไงล่ะ เพราะว่าผมก็ว่ามันก็น่าสวยดีนะ เดี๋ยวให้ทุกคนดูก่อนว่าถ้าคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เดี๋ยวขอรอให้มันโหลดแมปก่อนนะฮะ มันก็ช้าอยู่เห็นไหม แค่ 8 เอง 9 แล้ว มันก็ช้านะฮะ เครื่องผมมันเป็น Android 4.4.0 นะ 4.4.2 นะ ก็ขออภัยด้วยที่ผมพูดผิดนะฮะ ช่วงนี้ก็มันก็ยุ่งๆนะฮะ ไม่ค่อยได้แคสเกม มันก็ยุ่งอยู่ นี่นะ บล็อกไม้ก็เป็นอย่างนี้ นี่ก็บล็อกปูนก็เป็นอย่างนี้นะ นี่ดาบก็เป็นอย่างนี้ นี่ไฟก็เป็นอย่างนี้ นี่เนื้อก็เป็นอย่างนี้นะฮะ มีหลายอย่างเลยนะฮะ เดี๋ยวนะฮะ นี่เห็นไหม โคตรสุดยอด กระจกก็มันก็ไม่มีอ่ะ มีวิบวับอยู่ มีรอยนะฮะ ก็ดูนี่ฮะ โอ้ แบตใกล้หมดละ นี่เห็นไหม สวยไหมครับ โอ้โห โคตรสวยเลย นี่อยากรู้ว่าพวกนี้เป็นน้ำยาอะไร มันทำอะไรได้ นี่ก็พวกชุดเกราะนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะเอาชุดเกราะออกมาให้ดูนะฮะ ว่ามันจะเป็นยังไงกันนะฮะ นี่ มันก็เป็นอยู่อย่างนี้นะฮะ แต่ถ้าถอดออกมาแล้ว แล้วเอาลองมาดูเนี่ย มันจะไม่ใช่แบบนี้นะฮะ ดูครับ นี่ มันจะเป็นแบบนี้ เห็นไหม มันจะเป็นแบบนี้ แต่เวลาใส่มันก็ธรรมดานะฮะ แต่เวลาใส่มันก็ธรรมดาอยู่นะฮะ เอาละฮะ ก็ผมก็จะมารีวิวแค่นี้นะฮะ ถ้าใครอยากโหลดแล้วผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้ท่านผู้ชมหรือ ทุกคนนั่นแหละ ให้โหลดนะฮะ แล้วผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้นะฮะ สำหรับวันนี้ผมก็จะขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ เอ้ย กดดิ อ้าว ชิบหาย เออ